คนที่จะมีกุ้งอยู่ในมือได้เนี่ย คงต้องเป็นคนไทยครับต้องทำของที่ราคาถูก แต่ขายได้ราคาโคตรสูง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทยครับ Modernization Marketing ต่อจากตอนที่แล้วที่ได้สัมภาษณ์คุณตู่สรพัฒน์ปนกรไว้ เพื่อให้ท่านได้รับข้อมูลที่เข้มข้นและมีประโยชน์นะครับ จึงได้แบ่งเป็นสองตอน และเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า ตอนต่อจากครั้งที่แล้ว คุณตู่สรพัฒน์ปนกร ได้มาแบ่งปันข้อมูล ที่น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
ส่วนที่สองที่ผมทราบว่าพี่อู๋จะถามผมว่าแล้วสถานการณ์กุ้ง หลังจากโควิดจะเป็นอย่างไร ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถามเลย ถามเลยว่าสถานการณ์กุ้งน่ะ ในช่วงโควิด หรือหลังจากโควิดเนี่ย มันจะเป็นยังไงในมุมมองของคุณตู่เองนะครับ
ผมขออนุญาตแยกเป็นสองส่วนนะครับถ้าจะพูดถึงอุตสาหกรรมกุ้งมันก็ต้องมีผู้ผลิตกับผู้บริโภค นะครับ ในส่วนของ
ใช่ใช่
ผู้ผลิตเนี่ยในช่วงแรกๆเลยจริงๆแล้ว แทบจะไม่กระทบ ทุกประเทศจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยู่ห่างไกลนะชาวนาเลี้ยงกุ้งไม่ได้ออกมาสังสรรค์เจอกับผู้คน อยู่แต่ในฟาร์มไม่เจอโรคไม่มีปัญหาอะไร ฉะนั้นทุกคนรู้สึกว่าไม่กระทบ ในขณะที่ฟากของผู้บริโภคเองเนี่ยครับ ช่วงแรกก็มีแค่ประเทศจีนกลุ่มเดียวที่กระทบ โดยที่รู้สึกว่าอเมริกากับยุโรปยังอยู่ ฉะนั้นสถานการณ์นะครับถ้าใครไปติดตามข่าวช่วงแรกๆมาจนถึงประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย จะพบว่าไม่ค่อยมีใครวอรี่เรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่เราพบว่าสถานการณ์ของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด แล้วผลจากมาตรการของภาครัฐที่ออกมาแล้วครอบคลุมไปทั่ว กลายเป็นว่าจริงๆแล้วส่งผลกระทบกับอุตสาหกรรมไม่ใช่แค่กุ้งนะครับ ทุกอุตสาหกรรมทุกผลิตภัณฑ์ทุกธุรกิจอย่างมหาศาล กุ้งเองก็เช่นกันครับ กุ้งเองก็เช่นกัน ผมขออนุญาตเล่าอย่างนี้ครับ หลังจากที่ กลุ่มประเทศผู้ซื้อ ต้องปิดเมืองต้องชัตดาวน์ สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือการเลี้ยงสังสรรค์จะหายไป ตัวที่สองก็คือ การเข้าไปรับประทานอาหารในร้านอาหารจะหายไป ดูว่าน้ำหนักมันน่าจะพอแล้วที่จะทำให้อุตสาหกรรมกุ้งหรือการบริโภคสินค้าที่ผมได้เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วว่ามันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยยุบตัวลง ปรากฏว่าเมื่อสถานการณ์โควิดมันรุนแรงขึ้น มันส่งผลกระทบทางจิตวิทยาครับ ถ้าวันนี้ผมเป็นบุคคลคนหนึ่งซึ่งมีฐานะปานกลาง สามารถรับประทานกุ้งได้และก็นิยมบริโภคกุ้งอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งแถวยุโรป
อืม
ในอดีตที่ผ่านมาผมรู้ว่าสถานการณ์ฐานะทางการเงินผมงานการผมทำผมมีรายได้พอสมควร มันจะไหลเข้ามาทุกวัน
ใช่ใช่
และก็ไม่มีรายจ่ายอะไรพิเศษที่ต้องไปจ่าย ฉะนั้นผมก็จะกินปกติ แต่เมื่อวันที่สถานการณ์โรคระบาดโควิดเกิดขึ้น ผมจะคิดอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ ผมมีรายจ่ายพิเศษหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นครับ อย่างเช่นอยู่บ้านนานใช่ไหมครับ ถ้าอากาศหนาวผมก็ต้องใช้ฮีเตอร์ ถ้าเกิดผมป่วยขึ้นมาต้องไปโรงพยาบาล ถึงไม่ไปโรงพยาบาลแมสผมก็ต้องซื้อใช้เจลผมก็ต้องซื้อใช้ชุดอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือผมก็ต้องซื้อต้องซื้อใช้ เป็นค่าใช้จ่ายที่ผมต้องเตรียมสแปร์เงินเอาไว้เพราะผมไม่รู้ว่าอนาคตชีวิตผมจะเป็นยังไงครอบครัวผมจะเป็นยังไง หนักไปกว่านั้นครับพอข่าวว่า ธุรกิจ ต่างๆถูกชัตดาวน์โดยคำสั่งของรัฐบาลเพื่อหยุดการระบาดโควิด
อืม
ทุกอย่างชะงักหมด ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่างานที่ผมทำอยู่จะมีอนาคตไหม หรือถ้าอย่างดีหน่อย สถานการณ์ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ผมจะได้รับก็คืออะไรผมอาจจะได้รับเงินเดือนลดลงครึ่งหนึ่งลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นวันนี้ถ้าผมต้องเลือกซื้ออาหารที่เป็นโปรตีนเป็นแหล่งเนื้อสัตว์เข้ามารับประทานในบ้าน กุ้งกิโลละสามร้อย ขณะที่หมูสักหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ไก่สักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไข่ไก่อาจจะถูกกว่านั้น ฉะนั้นการบริโภคในบ้านก็จะหายไปตราบใดที่โควิดนี้ยังคงระบาดอยู่ ยังคงไม่สามารถควบคุมได้ ผู้บริโภคหายไปอย่างไม่สามารถประเมินได้ชัดเจนครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่กับกุ้ง แต่กับสินค้าเกือบทุกชนิดแต่ขอให้ท่านสบายใจได้ว่าถ้าท่านเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าที่มีความจำเป็นจริงๆไม่ใช่ของที่เป็น Luxury Good Luxury Food แบบที่กุ้งเป็น ท่านก็จะกระทบไม่มากหรือถ้าเกิดว่า ท่านผลิต Luxury Food จริงๆแต่มันเป็น
อืม
Rare Item คือของหายากมาก ไม่ได้มีมากเหมือนที่กุ้งกำลังมีกุ้งเนี่ยในอดีตเป็น Rare Item แต่หลังจากที่มีการผลิตกันมากๆมันเริ่มเลื่อนสถานะลงนะครับจากที่เป็น Rare Item เป็นของหายากเป็นของคุณภาพสูง ราคาสูงมันตกมาอยู่ตรงกึ่งกลาง พอตกมาอยู่กึ่งกลางปั๊บมันจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้าม หรือมองเข้าไปน้อยกว่าปกติ ฉะนั้นผมเชื่อว่าสถานการณ์การ บริโภคกุ้งเองในประเทศต่างๆที่เคยบริโภคเป็นหลักเนี่ย ก็น่าจะมีปริมาณลดลง ในอเมริกาเองนะครับ ปีนี้จริงๆแล้วน่าจะเป็นปีที่การบริโภคกุ้งเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าเป็นปีที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี
ใช่
แต่จากสถานการณ์แบบนี้
อืม
ทำให้ไม่สามารถมั่นใจได้เลยครับว่ามันจะเป็นเช่นนั้นไหม แล้วสถานการณ์การระบาดก็ยังคงมีต่อเนื่องนะครับ เราจะได้ข่าวว่าปริมาณของผู้ที่ตกงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกนะฮะว่าแล้วปริมาณของผู้ที่ยังมีงานทำอยู่
ใช่
มีปัญหาเรื่องรายรับไหม แต่เรามาจินตนาการง่ายๆว่าถ้าเราเป็นเขาวันนี้เรายังมีงานทำ แต่เราจะกล้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบเดิมไหมมันคงไม่ใช่แล้วครับ ฉะนั้นวันนี้ผมประเมินประเมินใหม่นะครับว่าสถานการณ์ของผู้บริโภคเนี่ยถ้าจากเดิมเคยบริโภคอยู่ร้อย ผมเดาว่าณวินาทีนี้เอาวินาทีนี้นะครับกำลังการบริโภคอาจจะตกไปอยู่แค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำไป แต่สิ่งนี้ไม่ได้คงที่นะครับมันเกิดขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาหนึ่ง อนาคตไม่แน่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด กับสถานการณ์เศรษฐกิจแต่อย่างไรเสียนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือผมมั่นใจว่ากำลังการบริโภคกุ้งของทั้งโลก โดยรวม จากปัจจัยที่เกิดขึ้นจากโรคระบาดโควิดจนถึงวินาทีนี้นะฮะและจะส่งไปในอนาคตเนี่ย น่าจะมีกำลังการบริโภคที่หายไปอย่างสิ้นเชิงอย่างต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายถึงว่าต่อให้โควิดหายไปเลยนะ อ่าผมหมายถึงว่าต่อให้โควิดหายไปเลยนะครับและสถานการณ์กลับขึ้นมาดีเนี่ย ผมมั่นใจว่ากำลังการบริโภคกุ้งของโลกเนี่ยจะไม่กลับมาอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อก่อน แต่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผลกระทบนี้จะลากยาวไป หนึ่ง สอง หรือ สาม ปี ซึ่งเรายังประเมินไม่ได้ มามองอีกมุมหนึ่งครับในด้านของผู้ผลิตเมื่อเมื่อเมื่อครู่นี้ผมพูดไปถึงผู้บริโภคนะว่ากำลังการผลิตณวันนี้ผมเดาว่าน่าจะเหลืออยู่สัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาณเวลานี้นะครับ ในด้านของผู้ผลิตเอง ซึ่งเดิมเคยผลิตกุ้งได้ในปริมาณมากๆและจริงๆในส่วนของคนเลี้ยงกุ้งณวันนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงเลยครับในอดีตปัญหาจริงที่คนเลี้ยงกุ้งกังวลก็คือสิ่งแวดล้อมไม่เป็นใจพายุลงฝนถล่มน้ำท่วมนะครับแล้วก็เจอโรคระบาดปัญหาพวกนี้เราเราไม่ใช่ปัญหาตอนนี้ละ แต่ปัญหาณเวลานี้กลายเป็นเรื่องของการชัตดาวน์ที่รัฐบาลทุกประเทศประกาศออกมาครับ มันไม่ได้มีผลแค่ชัตดาวน์ให้คนอยู่บ้านแต่มันมีผลให้การเคลื่อนย้ายทุกสิ่งทุกอย่างในกระบวนการของสาย
อืม
supply chain ของอุตสาหกรรมกุ้งเนี่ยมันทั้งเกิดความชะงักงันมันทั้งเกิดความล่าช้าทั้งเกิดความลำบากยุ่งยาก การขนส่งลูกกุ้งก็ยากนิดนึง การผลิตกุ้งออกมาจากกุ้งเรียบร้อยแล้วเอากุ้งไปส่งขาย ก็เจอปัญหานิดนึง แล้วพอส่งขายไปห้องเย็นรับไปแปรรูปเรียบร้อย จะชิปกุ้งเนี่ยออกไปยังประเทศอื่นที่กำลังรอซื้ออยู่ ก็มีปัญหายากพอสมควร จากเดิมในประเทศไทยทางภาคใต้นะครับ เคยมี flight บินจาก ทางภาคใต้เพื่อส่งจริงๆก็รับส่งคนนะครับ แต่ก็สามารถพ่วงกุ้งไปได้ครั้งละ สองถึงสาม ตันนะครับ ต่อ flight เนี่ย สัปดาห์หนึ่งประมาณ ยี่สิบ flight ปัจจุบันเหลือ สาม flight ครับ ต่อสัปดาห์ ครับ
หกสิบตันอืม
ปัจจุบันได้สาม flight ก็คือ หก ตัน
อืม
นะครับ หก ตันถึง เก้า ตัน
อืม
มันหายไปเท่าไหร่ครับ เจ็ดถึงสิบเท่า
สิบเท่าเหรอ
เจ็ดถึงสิบเท่าตรงนี้มีผลอะไรครับมีผลตรงที่ว่า
อืม อืม
ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับ มันจะต้องลงทุนไว้ล่วงหน้า กุ้งเองก็เหมือนกัน ฉะนั้นผลผลิตที่เราลงลงลูกกุ้งเอาไว้ในบ่อนะครับ
อืม
ตั้งแต่มกราคมกุมภามีนา มันจะมาออกช่วงนี้ แล้วมันก็ไม่สามารถห้ามได้ด้วย อยู่ในบ่อยิ่งนาน ก็ยิ่ง ตัวใหญ่ขึ้น สิ่งแวดล้อมในบ่อเริ่ม มีปัญหามากขึ้น แล้วพอตัวใหญ่ขึ้น ก็ไม่มีคนมาจับ ไม่มีคนซื้อ สุดท้ายก็ต้องจับออกมา ฉะนั้นผลผลิตของกุ้งเนี่ยไม่ว่าจะประเทศไหนจะออกมาทั้งหมดเลย
อืม
หลังจากที่ทั้งโลกนะครับ มั่นใจว่าโควิดเนี่ยอันตราย ก็จะมีการประกาศลักษณะที่ว่าเป็น movement restriction นะครับ หรือจำกัดการ เคลื่อนที่ อินเดียประกาศปั๊บ กุ้งในบ่อเจอปัญหาเลยครับ
อืม
ไม่มีคนมาจับ จับเสร็จเรียบร้อยเอาไปส่งขายไม่ได้ เอาไปส่งขายเสร็จเรียบร้อยในห้องเย็นซื้อไปแล้ว ไม่มีคนมาแปรรูป
อ่า
แปรรูปเสร็จเรียบร้อย ส่งออกไปขายต่างประเทศไม่ได้ อินโดนีเซียเจอสภาพเดียวกันครับ ปกติของอินโดนีเซียจะลงกุ้งมกราคมกุมภามีนา เพื่อไปรอจับช่วงประมาณก่อนฮาริรายอนะครับ ซึ่งเป็นช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ของเดือนพฤษภาคม ฉะนั้นประมาณต้นพฤษภา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พฤษภาเขาจะจับกุ้ง แต่ทันทีที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวปุ๊บ ประมาณปลายเดือนมีนาคม เนื่องจากว่าอินโดนีเซียพบผู้ป่วยเยอะมาก สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนั้นก็คือเกษตรกรที่มีกุ้งอยู่ในบ่อและไซส์ยังเล็ก panic ครับ ตกใจครับ ไม่รู้อนาคตอะไรจะเกิดขึ้น ตัดสินใจจับกุ้งวันนั้น
อืม
กุ้งทะลักออกสู่ตลาดกระชากราคากุ้งทั้งโลกลงมา แล้วก็มีกุ้งค้างอยู่ในห้องเย็นมหาศาล สิ่งเดียวกันครับเกิดขึ้นกับประเทศเอกวาดอร์ ในฟาร์ม คนในฟาร์มมีอยู่ปกติครับ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องโควิดเลย แต่ปรากฏว่าถึงเวลาจับกุ้ง ชุดจับกุ้งเขาเป็น outsource นะครับ ก็คือเป็นเป็นทีม เขาไม่ได้ว่าเอาคนที่อยู่ในฟาร์มเนี่ยไปเป็นคนจับกุ้งนะฮะ
อืม
เพราะว่าคนที่อยู่ในฟาร์มก็รู้เรื่องเลี้ยง
อืม
ไม่ได้รู้เรื่องวิธีการจับกุ้ง ฉะนั้นก็ต้องเอาทีมที่เชี่ยวชาญเข้ามา ทีมที่เชี่ยวชาญเนี่ย พอประกาศ movement restriction ผมบอกว่าขอช่วยไปจับกุ้งผมหน่อย ทีมมาไม่ได้ หรือที่ไหนที่ยังพอมาได้จับได้เสร็จเรียบร้อยเอาไปส่งขายไปถึงห้องเย็นห้องเย็นบอกโอเคแรงงานนะครับมาแปรรูปกุ้งให้หน่อย แรงงานมาแปรรูปไม่ได้
อืม
กลายเป็นว่าเกิดภาวะสุญญากาศทางการผลิตกุ้ง แต่ณเวลานี้ยังคงมีผลผลิตออกมานะครับเพราะว่าผลผลิตที่อยู่ในปัจจุบันออกมาในปัจจุบันมันคือผลผลิตที่ได้ลงเลี้ยงไปก่อนหน้านี้ประมาณสักสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน แต่คาดหมายได้เลยครับว่า ในช่วงมีนามาจนถึงพฤษภาประมาณเดือนครึ่ง ที่ไม่มีการปล่อยกุ้งลงไปในบ่อเลี้ยงหรือมีก็น้อยมากๆมันจะทำให้ผลผลิตที่จะออกมาในช่วงประมาณมิถุนากรกฎาสิงหา ในตลาดโลก ผมประเมินว่าน่าจะเหลืออยู่สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นประเทศไทยเองเนี่ยเรามีพ่อแม่พันธุ์ที่ผลิตจากคนไทย ฉะนั้นเรายังคงมีลูกกุ้งลงแต่อินเดียเองนำพ่อแม่พันธุ์เข้าจีนนำพ่อแม่พันธุ์เข้าเวียดนามก็ ส่วนใหญ่ก็นำพ่อแม่พันธุ์เข้านะครับอินโดนีเซียก็นำพ่อแม่พันธุ์เข้า เมื่อประกาศชัตดาวน์ปกติพ่อแม่พันธุ์เดินทางด้วยอะไรฮะ
เครื่องบินเครื่องอืม
เดินทางด้วยเครื่องบิน แล้วถ้าเกิดเครื่องบินมันไม่บินล่ะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็ไม่มา
ใช่
และถ้าเกิดผมเป็น เจ้าของแฮชเชอรี่ที่เพาะลูกกุ้งอยู่ที่ประเทศอินเดีย รอบที่แล้วสองเดือนที่แล้วผมมีลูกกุ้งอยู่เต็มเลย แต่ไม่มีคนซื้อ ผมต้องเททิ้ง
อืม
ฉะนั้นถ้าวันนี้ผมยังไม่ได้รับออเดอร์ผมไม่กล้าสั่งแม่กุ้ง ถ้าผมได้รับออเดอร์แล้วผมสั่งแม่กุ้งผมใช้เวลาอีกเดือนหนึ่ง กว่าจะเริ่มมีลูกกุ้งออกไปในตลาด แล้วคนจะเริ่มสั่งลูกกุ้งได้เมื่อไหร่ครับหลังจากประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวซึ่งเดาว่าต้นพฤษภาฉะนั้นการจะลงกุ้งในครั้งแรกอาจจะอยู่ที่ต้นมิถุนายน
อืมผลผลิตก็เลื่อนออกไปอีก
ฉะนั้นถ้ามองภาพนี้ครับ ใช่ครับมองภาพนี้เนี่ยมันจะเกิดภาวะสูญญากาศของ กุ้งในตลาดโลก คือผลผลิตนะ
อืม
น่าจะหายไปหรือเหลืออยู่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ให้ให้ถึง ยี่สิบห้า เลยครับ ในช่วงประมาณกรกฎาสิงหากันยาหรืออ่าให้มิถุนาด้วยครับมิถุนาด้วย
อืม
ดีไม่ดีพฤษภาก็มีแล้วฉะนั้นช่วงนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผมเดาว่าตอนนี้หลายคนนะฮะเจอปัญหาว่าราคากุ้งมันตกลง แล้วก็อาจจะมีไต่กลับขึ้นมาบ้างเวลาไต่กลับขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะมีแรงซื้อจากประเทศจีนแต่ในประเทศไม่มีผลผลิตเนื่องจากว่าส่วนใหญ่จับไปจากสภาวะการตื่นตระหนกตอนที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวแล้วทุกประเทศ
อืม
แต่หลังจากนี้เราอาจจะได้เจอ ราคากุ้งที่ขึ้นไปสูงลิ่วเลยครับ แล้วถ้าใครมีกุ้งอยู่ในมือคือโอกาสของคนนั้น
อืม
แต่ณวันนี้ ผมมองแล้วว่าคนที่จะมีกุ้งอยู่ในมือได้เนี่ย คงต้องเป็นคนไทยครับ เพราะคนไทยเรามีสายพันธุ์กุ้งที่เลี้ยงและโตเร็ว ภายในประมาณสองเดือนเนี่ยเราจับได้ในขณะที่สายพันธุ์ของกุ้งที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยอย่างน้อยต้องสามเดือน นั่นคือตัวแรกนะครับ
อืม
ตัวที่สองจริงๆแล้วเรามีพ่อแม่พันธุ์กุ้ง อยู่ในประเทศไทยเอง ฉะนั้นเราจะสามารถลงกุ้งทยอยประปรายไปได้จากวันนี้ครับ วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เราลงไปได้เรื่อยๆนี่คือสถานการณ์ภาพเรื่องการผลิต
อืม
นะครับ แล้วก็ผู้บริโภคในช่วงที่โคที่ที่โควิดระบาดแล้ว ผมเดาว่ากำลังการบริโภคหายไปเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมเดาว่าผลผลิตในช่วงหลังจากนี้จะเหลือประมาณ
อืมอืม
ไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังเป็นภาวะเดานะครับ จากข้อมูล ที่ผมสนทนากับเพื่อนจากทุกประเทศในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่เพราะว่าก็ไม่มีใครบอกตัวเลขที่ได้ชัดเจนอยู่แล้วล่ะช่วงเนี้ย
ใช่ครับ
ไหนๆก็ไหนๆละถามเรื่องพวกนี้มาเนี่ยอุตสาหกรรมกุ้งของไทยอ่ะจะปรับตัวอย่างไร เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ทั้งโควิดช่วงนี้แล้วก็หลังโควิดนะครับ
จริงๆแล้วผมว่าการปรับตัวเพื่อไปสู่ความยั่งยืนจริงๆเนี่ยนะครับ มันต้องเดินไปที่เดียวเลยครับ ต้องทำของที่ราคาถูก แต่ขายได้ราคาโคตรสูง วันนี้ต้นทุนการผลิตกุ้งของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม
เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ อยู่ไล่ๆกันครับ และเราสูงกว่าเล็กน้อย ฉะนั้นถ้ายังคงเป็นอย่างนี้เราจะไม่มีทางแข่งขันได้ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีโควิด ผมประเมินว่าปีนี้เราน่าจะเข้าสู่จุดวิกฤตที่ไม่สามารถรับมือกับคู่แข่งได้ เพราะคู่แข่งจะสามารถทำต้นทุนได้ต่ำกว่าเรา และผลผลิตกุ้งทั้งโลกทะลักล้น เป็น oversupply ราคาตกลงและเราก็อยู่ไม่ได้ แต่ความโชคดีของเราก็คือมีโควิดเข้ามาครับ มันเบรกทุกอย่างไปเลย พูดง่ายๆว่ามันคือการ reset ระบบ อุตสาหกรรมกุ้งทั้งโลก ถ้าเราสามารถเป็นผู้ผลิตกุ้งที่มีคุณภาพสูงสุดของโลก โดยใช้ต้นทุนต่ำสุดได้ เราจะไม่มีวันแพ้ ทีนี้ย้อนกลับมาดูนะครับว่าการที่จะผลิตกุ้งที่มีคุณภาพ มีต้นทุน ต่ำสุดของโลกทำได้อย่างไร ผมมองถึงวิธีการเลี้ยงแบบที่ประเทศเอกวาดอร์ทำ แต่ระบบนี้คนไทยทำมานานแล้ว แล้วหลายคนก็ประสบความสำเร็จ ระบบนี้นะครับก็คือปล่อยกุ้งบางๆ เตรียมอาหารธรรมชาติ ให้ธรรมชาติช่วยเลี้ยง นะครับ ใช้อาหารที่มีโปรตีนต่ำลง แล้วก็ต้องยอมรับนิดนึงว่ากุ้งมันอาจจะโตช้ากว่าที่เรา มุ่งหวังสักเล็กน้อยนะครับ แต่เราจะได้ความปลอดภัยและยั่งยืน ซึ่งวันนี้เอกวาดอร์ใช้ระบบนี้เพราะไม่สามารถเดินมาสู่ระบบ advance แบบที่ประเทศในแถบเอเชียทำได้ ลงกุ้งหนาแน่นไม่ได้ แต่ในประเทศไทยเองเนี่ยเราเคยขึ้นไปสู่จุดสูงสุดที่เราลงกุ้งต่อตารางเมตรได้ถึง สองถึงสามร้อย ตัวต่อตารางเมตร แต่ถ้าเรากล้าที่เราจะกลับไปนะครับที่ปล่อยกุ้งให้บางลงแต่ใช้ความรู้ที่เรามี เราจะสามารถผลิตต่อพื้นที่ได้มากกว่าประเทศเอกวาดอร์ แต่ทำต้นทุนได้ต่ำกว่าเขาด้วย เพราะว่าประสิทธิภาพในการผลิตของเราสูงกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอุตสาหกรรมกุ้งไทยเรามีจุดแข็งก็คือเรามีประสิทธิภาพการผลิตที่สูงกว่าครับ
อืมอืม
เราทำให้กุ้งกินอาหารในปริมาณที่น้อยกว่าได้เนื้อเท่ากันเราทำให้กุ้งมีอัตรารอดสูงมากเราทำให้กุ้งโตเร็วมากๆเราทำให้มีผลผลิตต่อพื้นที่ได้สูง ฉะนั้นจริงๆถ้าเราเอารวมทุกอย่างตรงนี้มาแล้วมาสังเคราะห์ข้อมูล สร้างแนวทางจำเพาะออกไปว่าเลี้ยงกุ้งอย่างไรให้ได้ต้นทุนต่ำที่สุด โดยที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และจากนั้นเราต่อยอดครับด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้ภาพของผลิตภัณฑ์กุ้งไทยเนี่ย ไม่ใช่กุ้งธรรมดาทั่วไปที่ซื้อกินกันในตลาดที่ไหนก็ได้ วันนี้นะครับโลกมีเจ้าตลาดสินค้าธรรมดาเรียบร้อย
อืม
นั่นคือประเทศอินเดีย เราจะไปแข่งตลาดนี้ยังไงเราก็ต้องฟัดกับราคา ต่ำๆหรือราคาฐานเดียวกับเขา ฉะนั้นถ้าเราจะหนีครับเราจะต้องไปสร้างกุ้งที่มีคุณภาพพิเศษแตกต่างแต่เรามองว่าถ้า จะมีที่ไหน จะหากุ้งที่มีคุณภาพสูงสุด ราคาแพงไปเลี้ยงบุคคลระดับ วี ไอ พี อย่างเช่นต้อนรับท่านประธานาธิบดีต้อนรับท่านทูตหรือว่าเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ของ เหล่าบรรดา ท่านผู้นำต่างๆแล้วเขาต้องการกุ้งที่มีคุณภาพสูงสุด ซื้อได้ในราคา แปดพัน ต่อกิโล เก้าพัน ต่อกิโล หมื่น ต่อกิโล ลักษณะอย่างนั้นนะครับ ผมว่าคนไทยมีความพร้อมสูงมากที่จะผลิตของที่มีคุณภาพลักษณะอย่างนั้น ไม่ต้องเยอะครับ เตรียมบ่อหนึ่งบ่อเลี้ยงกุ้งอาจจะออกมาแค่แปดร้อยกิโลแต่กุ้งแปดร้อยกิโลนี้เป็นกุ้งที่สามารถขายได้กิโลละ สองพัน โดยที่ต้นทุนการผลิต
อืม
เราอาจจะไม่ใช่ต้นทุนการผลิตปกติอาจจะขึ้นไปสักสามร้อยบาทต่อกิโลเราก็ยังคงได้กำไรอยู่พอสมควรเมื่อบอกบวกกับที่โลจิสติกค่าแปรรูปค่าต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือท่านต้องยอมรับว่าสินค้าทุกอย่างสร้างมูลค่าได้
อืม อืม
ด้วย วิทยาศาสตร์และการตลาดเช่นทำได้ไหมให้กุ้งตัวนี้เนี่ย
ใช่
มันมีรายงานมี report ออกมาโชว์ว่า มันมี ความสะอาดความปลอดภัยมีคุณค่าทางอาหารสูงตรงนี้เราต้องพึ่งวิทยาศาสตร์ กับประเด็นที่สองคือการสร้าง story แล้วก็การส่งสินค้าของเราเข้าไปให้ถึงลูกค้าเป้าหมายอันนี้ต้องใช้การตลาด ซึ่งวันนี้โลกเปลี่ยนนะครับ โควิดมาทำให้เราเนี่ยสามารถขายกุ้งได้จากบ้านเรา ขอแค่เพียงท่านใส่ไอเดียไป แล้วคนกุ้งไทยวันนี้นะครับเป็น generation ที่สอง การเป็น generation ที่สองนี่ก็คือ เข้าถึง ไอ ที มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็กล้าที่จะฝ่าฟันออกไปยังโลกภายนอก
อืม
สามอย่างนี้เมื่อเอามาประกอบกันขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะพบกับ เยาวชนรุ่นใหม่ ที่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งหลายคนสามารถเลี้ยงกุ้งและทำแบรนด์ของตัวเองออกไปขายตามภัตตาคารร้านอาหารต่างๆทั่วโลก ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับอยู่ที่กัวเตมาลา เขาเริ่มเลี้ยงกุ้ง อ่าหมายถึงพ่อแม่เขานะครับเริ่มเลี้ยงกุ้งตั้งแต่ประมาณสักสามสิบปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าราคาขายไม่นิ่ง พ่อ ตัดสินใจส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ แล้วก็ ให้หา ภัตตาคารร้านอาหารที่นั่น เรียนที่นั่นไป วันหยุดออกไปหาภัตตาคารร้านอาหารแล้วก็ต่อสายจากนั้น ลูกก็กลับมา อยู่ที่บ้านส่งกุ้งทำธุรกิจ ปรากฏว่าเจ้านี้ครับเลี้ยงกุ้งกันอยู่แค่ ปีหนึ่ง สองพัน ตัน แต่ส่งขายสิบสี่
อืม
ประเทศทั่วโลกครับ เขาไม่เคยต้องกังวลเลยนะครับ เรื่องราคากุ้งของตลาดโลกจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวข้องกับเขาเขาทำกุ้งตามออเดอร์ ให้กับภัตตาคารในจีนในเกาหลีในญี่ปุ่นในออสเตรเลีย
อืม
ในฝรั่งเศสในเบลเยียม ในแคนาดา
อืม
ในเซาท์แอฟริกา นี่นี่คือสิ่งที่คนไทยสามารถทำได้แล้วทักษะความรู้ความสามารถที่รุ่นพ่อสั่งสมบวกกับ ความเข้าถึงเทคโนโลยีปัจจุบันและโลกเปลี่ยนมาเป็นระบบออนไลน์ของรุ่นลูกเนี่ยผสานกันครับ และผมมั่นใจว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไทยเนี่ย สามารถขึ้นไปอยู่อีกจุดหนึ่งของอุตสาหกรรมกุ้งได้ และจะไม่เผชิญหน้ากับปัญหาเหมือนที่ทั้งโลกกำลังเผชิญอยู่ รวมทั้งมีความยั่งยืนด้วย
อืมเป็นปรัชญาส่วนที่ที่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้านะผมทำให้ผมนึกถึงปรัชญาหนึ่งเลยคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลย
ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายเนี่ยอยากจะถามคุณตู่เลยว่า อุตสาหกรรมกุ้งเนี่ย จะมาช่วยพยุงเศรษฐกิจของไทยแล้วก็เศรษฐกิจของโลกได้อย่างไรหลังภาวะโควิด
ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมกุ้งเนี่ยมีจุดแข็งตรงที่เป็นอุตสาหกรรมผลิตอาหาร แล้วต้นทุนการผลิตรวมถึง รายได้ที่ได้รับเป็น สิ่งที่ เกิดขึ้นและอยู่ในประเทศเป็นหลักมีศักยภาพที่ยังจะขยายตัวได้เพิ่มมูลค่าได้สร้างมูลค่าและเม็ดเงินได้นะครับรวมทั้งองค์ความรู้และศักยภาพของคนไทยเองเนี่ยมีมากพอที่จะทำให้อุตสาหกรรมนี้กลายเป็นอุตสาหกรรมหลักที่จะคอยค้ำจุน เศรษฐกิจของประเทศไทยได้เพียงแต่ ในสภาวะนี้ครับเรามีความต้องการการสนับสนุนอย่าง ทันท่วงทีและก็ถูกต้องตรงประเด็นปัญหาจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแต่กุ้งเองจะได้เปรียบเรื่องมูลค่า ถ้าสามารถทำได้อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อครู่นี้นะครับหนึ่งกิโลเราอาจจะสามารถขายได้สามร้อย
อืม
สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วเป็นกำไรอยู่หลักร้อยนะครับซึ่งจะสามารถทำให้ ประเทศไทยเราเนี่ยได้เม็ดเงินเข้ามาเพิ่มขึ้น อย่างเช่นประเทศเอกวาดอร์นะครับ อุตสาหกรรมกุ้งเขา หกแสน ตันสามารถทำรายได้เป็นอันดับสอง รองจากน้ำมัน ซึ่งไทยเองก็น่าจะทำได้นะครับ
อืม
ถ้าเราไปผลิตกุ้งที่มีมูลค่าสูง มีตลาดในระดับบน ที่ประมาณสัก สี่แสน ตัน จากที่เราต้องขายปากบ่อกันที่กิโลละร้อยกว่าบาท ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท ถ้าเราสามารถขายได้ที่ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มันก็จะมีส่วนที่จะกระจายรายได้ไปขับเคลื่อนยังทุกภาคส่วนยังทุกเศรษฐกิจ ผมเองยังอยากเห็นนะครับว่า ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมกุ้งรวมทั้งภาครัฐ จะให้ความสำคัญและหันมามองอุตสาหกรรมกุ้งอย่างจริงจัง ในขณะที่ทุกประเทศ ก็เผชิญหน้ากับวิกฤตเหมือนกันกับที่เราเป็น วันนี้ปัญหาใหญ่
อืม
ที่ผมมองก็คือทุกประเทศเผชิญหน้ากับโลจิสติก ถ้าเราสามารถเคลียร์ปัญหานี้ได้
ใช่
นี่คือโอกาสของเรา แต่ถ้าหลังจากนี้ไปนะครับ ก็ต้องดูตาม step ว่าแต่ละประเทศเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นอินเดีย เรายังไม่รู้อนาคตเขาเป็นอย่างไร ถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสารวิเคราะห์ทิศทางของทุกประเทศที่ อยู่ร่วมกันในการเป็นผู้ผลิตกุ้งในอุตสาหกรรมกุ้งโลกเนี่ย แล้วประมวลสถานการณ์ ว่าเขาเจอปัญหาอะไร เขามีปัญหาแต่เราแก้ปัญหานี้ได้ มันจะเป็นโอกาสของเรา
อืมแก้ปัญหาตรงจุดอะนะ
อาแก้ปัญหาตรงจุด
อืม
ปัญหาตรงจุดที่เขาแก้ไม่ได้ ถ้าเราปลดล็อกตรงนี้ได้
อืม
ทุกอย่างจะวิ่งมาที่ประเทศไทย ล่าสุดผมได้ข่าวมาแล้วครับว่าทันทีที่จีนเปิดจีนเปิดประเทศ ทันทีที่อเมริกา อยากจะได้กุ้งเข้าไปรับประทานในประเทศ ช่วงนี้เขาหันมาสั่งที่ประเทศไทย เพราะเขามีความรู้สึกเชื่อมั่น
อืม
นะครับเขามีความรู้สึกเชื่อมั่นมากกว่าเดิม เชื่อมั่นมากกว่าเพราะว่าเรามีสถานการณ์ของโรคระบาดโควิดที่ถือว่า under control นะครับ ก็คือควบคุมได้ เรามีสถานการณ์ของผลผลิตที่ยังคงออกไปอย่างต่อเนื่อง
อืมอืม
เรามีผู้แปรรูปที่มีความสามารถเข้มแข็ง มีผู้เลี้ยงที่ยังคงสามารถเลี้ยงได้อย่างต่อเนื่อง ให้ผลผลิตออกมาไม่ขาดสาย
อืม
ฉะนั้นตอนนี้ไทยมีโอกาสแล้วครับ
อืมอืม
ส่วนตัวผมแนะนำว่าตอนนี้มีความจำเป็นที่ภาครัฐและทุกภาคส่วน จะต้องตั้งวอลลุ่มเพื่อ หาโอกาสในวิกฤต จากโควิดเพื่ออุตสาหกรรมกุ้งไทย ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ทันท่วงทีนะครับ
อืม
หลังจากนี้กุ้งไทย รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปฉลุยแน่นอนครับ
อืม แหม เห็นโอกาสการเติบโตของประเทศไทยเลยนะ จากข้อมูลที่คุณตู่ให้มาเนี่ย ผมบอกตรงๆเลยผมเห็นเรื่องของการที่ไทยจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยด้วยจากอุตสาหกรรมกุ้งเราเพราะอุตสาหกรรมกุ้งเนี่ยมันไม่ใช่ผลิตกุ้งอย่างเดียวอ่ะมันมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอะไรมากมายที่จะทำให้เติบโตไปด้วยกันนะครับ ก็ก็เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ที่เป็นประโยชน์กับหลายคนนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมกุ้งรวมถึงภาคส่วนรัฐของรัฐบาลหรือภาคส่วนของเอกชนด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ขอขอบคุณคุณตู่สรพัฒน์มากๆนะครับที่มาให้ความรู้ครั้งนี้แล้วหวังว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยผมก็จะได้เรียนเชิญคุณตู่มาอีกครั้งเนาะ สะดวกหรือเปล่า
ครับผม ด้วยความยินดีครับพี่อู๋ครับแล้วจริงๆผมก็ต้องขอบคุณด้วยครับที่ทางพี่อู๋ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมกุ้งนะครับถือว่าได้เป็นกระบอกเสียงให้กับหลายๆคนที่ อยู่ในวงการนะครับรวมทั้งนอกวงการด้วยหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าข้อมูลที่เราสนทนากันวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วเราจะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันทุกคนนะครับและถ้าเกิดทางพี่อู๋มีอะไรที่อยากจะรับทราบอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ยินดีทุกเมื่อตลอดเวลานะฮะรวมทั้งท่านผู้ฟังถ้าเกิดท่านอยากจะสนทนากับผมอะไรต่างๆก็สามารถเม้นไว้ในช่องใน channel ของพี่อู๋ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราสนทนากันได้ครับข้อมูลหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมกุ้งผมก็มีโอกาสได้ติดตามใกล้ชิดอยู่นะครับอาจจะพาพอจะพามาแบ่งปันกันได้ครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่อู๋เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับและก็ขอสวัสดี
อ๋อครับ ครับขอบคุณครับ
นะครับท่านผู้ชมทุกท่านไปณโอกาสนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ว่าชีวิตดีปลอดพ้นจากโควิดนะครับ
ครับ อืม และเพื่อไม่ให้ท่านพลาดข้อมูลข่าวสารนะครับ ท่านสามารถ Subscribe ข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อเรามีคลิปใหม่ จะส่งตรงถึงตัวท่าน นะครับ ส่วนวันนี้ ผมสลายุทธพุทธรักษายุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing สวัสดีครับ